มาครับคุณผู้ชม คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูโคตรหล่ออีกหนึ่งคันนะครับ Vios เพิ่งเข้ามาใหม่ฮะได้ชุดแต่งรอบคันเลยครับคุณผู้ชมครับสเกิร์ตสปอยเลอร์ล้อแม็กนะครับแบบโคตรหล่อได้ตัวรองท็อปออปชั่นครบฟรีดาวน์คุณผู้ชมเนี่ยทั้งคันเนี่ยของแบบเนี้ยฟรีดาวน์เอาไปผ่อน 5,600 นะอยู่ในระหว่างการปรับสภาพเพิ่งรับเข้ามาสเกิร์ตหน้านะครับมันมีแตกนะตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอยากให้ดูสภาพรถเดิมๆนะครับหมายถึงว่าโครงสร้างนะครับเดิมๆเลยคันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตามไปดูในคลิปจะได้เห็นรายละเอียดแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาคืออะไรฮะเนี่ยชุดแต่งรอบคันนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับล้อแม็กโคตรหล่อเป็นไงฮะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับออปชั่นของรถเนี่ยครบถ้วนหมดแล้วเราไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้วจอตรงกลางฮะ touch screen กล้องบันทึกด้านหน้ามีให้ครบพวงมาลัย multifunction นี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลย นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,600 ราคารถอยู่ที่ 329,000 ถ้าชอบถ้าสนใจหล่อๆแบบนี้ตามไปดูต่อให้จบครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ 2 พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะพาคุณผู้ชมมาดูสุดหล่ออีกหนึ่งคันนะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่านานๆทีผมจะมีรถสไตล์นี้เข้ามานะครับ เรากำลังอยู่กับ Vios ตัวรองท็อปครับคุณผู้ชมที่ได้แบบว่าชุดแต่งหล่อๆมารอบคันนะฮะนี่ครับ Vios 1.5 รุ่น G ครับ ปี 2018 หล่อมาก คุณผู้ชมดูด้านหลังเป็นไงฮะ ducktail นะครับสปอยเลอร์นะตัวสปอยเลอร์ตัวสเกิร์ตนะครับแล้วก็มีท่อมีปลายท่อมาให้ พร้อมกับล้อแม็กหล่อๆแบบนี้ นะครับองค์ประกอบ fitment ต่างๆ คือแบบ คำเดียวเลยฮะโคตรหล่อนะครับใครที่แบบว่า กำลังมองหานะฮะ Vios สักคันหนึ่งแล้วแบบมันแต่งมาพร้อมแล้วอะนะเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่เครื่องยนต์เดิมนะครับในราคาย่อมเยาฟรีดาวน์ผ่อน 5,600 คันนี้ ฟังไม่ผิดนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,600 แล้วเอา Vios 1.5 รุ่น G แบบนี้ไปใช้ปี 18 นะครับอ่ะก่อนจะเข้าเรื่องผมขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนนะครับ คันนี้เพิ่งรับเข้ามาเลยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะ มันจะมีตำหนิก็คือพวกริ้วรอยนะตามสเกิร์ตพวกต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเก็บงานให้แล้วก็ด้านหน้านะฮะด้านหน้าของคันนี้นะครับสเกิร์ตมันจะแตกมานะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมถอดเปลี่ยนให้นะครับก็จะได้เป็นผมติดสเกิร์ตให้เหมือนเดิมอะนะฮะตรงนี้ไม่ต้องห่วงอะไรผมให้ดูก่อนเลย อันดับแรกก่อนจะดูรถทั้งรอบคันพร้อมกันนะครับเนี่ยสเกิร์ตด้านหน้ามันจะมีแตกมาเนาะนะฮะอันนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจัดการให้เพราะว่าสเกิร์ตเนาะใครที่ใช้รถ ติดสเกิร์ตเนี่ยจะทราบดี เวลาลงเนี่ยเอาง่ายๆแค่ลงทางเนี้ยมันก็ขูดแล้ว มันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าสเกิร์ตตรงสเกิร์ตแตกอะไรได้ ซึ่งมันเป็นแค่ตัวสเกิร์ตที่เป็นไฟเบอร์เฉยๆไม่ต้องซีเรียสแต่ผมจัดการให้ โอเคไหมฮะ หลักๆ คืออยากให้เห็นรถเราได้รุ่น G ในราคา 329,000 แล้วฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนแค่ 5,600 นะล้อแม็ก 4 วง ผมว่าหมื่นต้องมีนะครับหมื่นบวกลบต้องมีล้อแม็กนะครับชุดแต่งอีกรอบคันเนี่ยผมว่าหมื่นบวกลบต้องมีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องไปเสียเงินแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับมันมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับปลายท่อก็เสียงเพราะนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับนี่ปลายท่อ รอบคันสวยงามนะครับโคตรหล่อทะเบียนนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ทุกคันจะต้องเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับแจ้งก่อนนะหล่อมากนะฮะ329,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,600 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับต่างจังหวัดออกรถได้ ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่จะอยู่เหนือสุดหรือใต้สุดได้ทุกจังหวัดนะครับกับ Vios 1.5 รุ่น G ปี 2018 คันนี้ฮะผ่อนฟรีดาวน์อยู่ที่ 5,600 เท่านั้นนะครับเริ่มต้น 5,600 บาท เอาหล่อๆแบบนี้ไปใช้นะครับมาเริ่มที่ดูทีละ เรียกว่าดูรายละเอียดทีละจุดทีละจุดเลยแล้วกัน ด้านหน้าอย่างที่ผมแจ้งไปมีตัวสเกิร์ตนะครับแค่สเกิร์ตเลยที่เหลือมันไม่เป็นไรเห็นไหมฮะชายสเกิร์ตนิดเดียวเนี่ยที่เป็นไฟเบอร์นะครับตัวกันชนรถของแท้เนี่ยก็ติดอยู่ปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับมีให้ครบถ้วนส่วนผิวพรรณนะครับก็เดี๋ยวเพิ่มเติมกันในเรื่องของการขัดสีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นพวกรอยสะเก็ดหินพวกนี้ นะครับก็เดี๋ยวเก็บให้นะตามธรรมดาปกติทั่วไปเลยนะครับด้านข้างครับขยับมาที่ล้อแม็กนะฮะ แล้วก็ล้อยางนะครับยางเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยใส่มาให้เป็น Hankook นะฮะแต่เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่ายางผมดูสภาพยางแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะครับไม่สามารถปล่อยออกไปแบบนี้ได้จริงๆสำหรับตัวยางนะเพราะว่ามันสึกหรอหมดแล้วฮะให้พูดตรงๆเลย นะครับเดี๋ยวดูให้ใหม่นะส่วนแม็กเนี่ยผมไปทั้งแบบนี้เลยนะครับแม็กไปแบบนี้เลยแล้วก็ตัว คาลิปเปอร์นะครับมันเป็นครอบคาลิปเปอร์มาตัวนี้นะครับก็ครอบมันก็ไม่กี่บาทนะก็เอาแบบนี้ไปใช้เลยปกติทั่วไปไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้แม็กหล่อๆแบบนี้ไปใช้นะครับก็ถือว่าคุ้มๆฮะคันนี้สเกิร์ตข้างครับตรงไหนที่มันมีตำหนิเดี๋ยวจัดการให้นะเช่นยางขอบประตูที่เขาใส่เพิ่มเติมมาเจ้าของเดิมนะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะกระดูกงูที่เพิ่มเติมมาในเรื่องของตัวรอย กันรอยตัวชายประตูนะครับมันหลุดมาเดี๋ยวก็หาเปลี่ยนใหม่ให้ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็เดิมๆฮะคันนี้เดี๋ยวมาไล่ดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับตัวแก้มฮะติดสติกเกอร์มานะครับนี่ติดสติกเกอร์มาเล็กน้อยเพื่อความโฉบเฉี่ยวของตัวรถถามว่าหล่อไหมหล่อแต่ถ้าไม่ใช้แกะได้ไหมแกะได้ นะครับแก้มเดิมๆฟังเสียงดูก็รู้แหละคุณผู้ชมเสียงรถนะอันนี้คือเหล็กบางๆผมบอกได้เลยว่าน็อตฝั่งนี้ไม่เคยขยับแน่นอนนะเนี่ยผมก็ให้เอามือแตะก็ดังแล้วอะ แค่นี้เองนะครับดูรถง่ายๆเลยเดี๋ยวมาวัดกันว่าเปิดฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องนะแล้วตัวแก้มนี้จะมีรอยขยับหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอ่ะผิวพรรณรอบคันนะครับเรียบเนียนเสมอกันนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวล้างขัดสีฉวีวรรณให้อีกรอบนึงแล้วก็เคลียร์ในจุดต่างๆให้ในราคานี้เลย 329,000 เอารุ่น G ตัวรองท็อปไปขับนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วมีกล้องถอยมีแอร์ออโต้นะครับมีจอสกรีนนะครับกระจกบานหน้าครับเดิมแท้โตโยต้ามีเขาเรียกว่าเป็น acoustic glass นะฮะนิรภัยซับเสียง2ชั้นครับนะครับก็เดิมๆฮะรอบคันกระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยแล้ว4มุมประตูนะครับมือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อมกับตัวเบ้ากันรอยนะครับที่เป็นของ Vios เลยนะฮะตัวนี้ผมอาจจะเปลี่ยนใหม่ให้เลย นะครับมันเป็นคราบเกลือหมดแล้วนะตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ไม่ได้ยากอะไรนะครับด้านบนฮะเป็นตัว สัญญาณอากาศนะครับสัญญาณอากาศเป็นได้มาเป็นเขาเรียกว่าขี้ปลาฉลาม shark fin และเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้ปกติ Vios จะไม่มี shark fin นะครับต่อให้เป็นตัวท็อปก็ไม่มีนะอันนี้ติดเพิ่มได้ตัวไม่กี่บาทฮะ shark fin ตัวไม่เกิน500 บาท นะครับติดเพิ่มได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้ก็ได้เนาะสำหรับตัว shark fin ที่สีมันเริ่มด้านแล้วนะฮะอันนี้ให้ดูสภาพรถเดิมๆก่อนเลยที่รับเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต หยิบกุญแจก่อน โอเคครับคุณผู้ชมนะผมไปหยิบกุญแจมานะครับลืมกุญแจไว้ที่โต๊ะเอามาเปิดรถก่อนนะครับนี่เป็นไงฮะสวยๆเดิมๆครับผิวพรรณนะฮะแผงประตูแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนนะครับเป็นสีดำแล้วก็ตรงเขาเรียกว่าแผง control นะแล้วก็ตัวกาบประตูนะครับตกแต่งมาเป็นสี rose gold มือเปิดได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว G ตัวรองท็อปนะฮะจอกลาง touch screen ครับมีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้ครับพวงมาลัยครับ multifunction หุ้มหนังให้เรียบร้อยแบบนี้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ติดกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้ด้วยนี่ กล้องบันทึกด้านหน้านะฮะติดมาให้เรียบร้อยแล้วออปชั่นครบๆเลยเบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับตัว G จะยังได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะฮะถือว่าเป็นตัวรองท็อปแต่ยังได้เบาะผ้าอยู่นะครับปัจจุบันนะฮะตัวรองท็อปจากตัว G เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อเรียกว่าเป็นรุ่น Mid ตัว MID นะครับจะเป็นเบาะหนังแหละ ออปชั่นอื่นๆก็เหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับเดิมๆอ่ะผมลืมไล่รายละเอียดให้ดูเปิดขึ้นมาครับ อีกทีหนึ่งนะดูหัวน็อตครับเสา B นะครับน็อตเสา B ไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจครับเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกอะไร นะครับนี่น็อตเสา B เดิมๆนะครับ scuff plate Vios แบบนี้ครับ ที่เหลือก็สวยๆงามๆนะฮะไล่รายละเอียดให้ดูนะครับโครงสร้างรถกึ๊บนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะกลมๆคมๆแบบนี้ไล่เรียงมาเลยนะครับอย่างน้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยบริษัทเพชรยนต์นะครับเนี่ย นะเปิดมา 25 ปีเราคัดแต่รถเกรด A นะครับเราคัดรถที่ไม่มีการชนหนักนะฮะ มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างพวกสเกิร์ตหน้าๆอะไรก็มีเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่เรื่องการชนหนักสบายใจได้นะครับพร้อมกับตรวจสภาพรถอีก 274 จุดให้นะครับตรงนี้สบายใจได้เลยนะกระจกเดิมแท้ทุกบาน 329,000 คุณผู้ชมเอาหล่อๆไปใช้นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 5,600 น่าสนใจไหม นะน่าสนใจมากนะคันนี้โคตรหล่อเลย แล้วเมื่อกี้ผมลองแล้วด้วยความแบบคึกคะนองผมพูดเลยนะครับผมจับรถไป test เรียบร้อยแล้วเหยียบสนุกมากคุณผู้ชมครับ พอเจอเสียงท่อเข้าไปเจอ fitment ของรถไปแล้วคือแบบ โอ้โหเร้าใจนะขับสนุก นะครับนี่ รอยครีบระบบโรงงานชัดเจนนะครับไล่ลงไปในเรื่องของตะเข็บเม็ดอาร์คคมๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ Vios 1.5 รุ่น G ปี18 329,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,600 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับจัดได้จัดนะครับสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับนานๆผมจะมีเข้ามาให้ดูเนาะรถที่แบบว่ามันแต่งมาเสร็จสรรพแล้วอะนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมมากมายแล้วมันมาหล่อด้วย แล้วได้เป็นสีดำที่แบบ เนาะคุณผู้ชมเข้าใจความหมายผมนะ ใครที่ชื่นชอบผมเชื่อว่าต้องมองคันนี้หล่อแหละนะฮะส่วนตัวผมเองแค่แบบ ขับมาจอดผมก็ว้าวแล้วอะคุณผู้ชมดูด้านหลังนะฮะองค์ประกอบโดยรวมคือมันได้หมดเลย ทั้งล้อแม็กนะฮะตัวสปอยเลอร์นะครับตัวกันชนที่เป็น diffuser ด้านล่างนะพร้อมกับท่อมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว โคตรหล่อด้านหลังเป็นไงคุณผู้ชมหล่อจริงนะฮะมาดูต่อด้านหลังไม่รอนะครับโลโก้ฮะ Vios ชัดเจนครับโลโก้ Toyota แล้วก็โลโก้ตัว G นะฮะพร้อมกับตัว เขาเรียกว่าตัว คิ้วฝาท้ายนะครับคิ้วด้านท้ายเนี่ยได้มาเป็นโครเมียมแล้วนะครับเจ้าของเดิมเขาก็จัดองค์ทรงเครื่องมาให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุด นะครับสปอยเลอร์ Dice S นะครับแล้วก็ไอ้พวกที่ผมจะต้องเพิ่มเติมให้ก็คือพวกนี้แหละนะฮะเรื่องความเรียบร้อยของตัวสเกิร์ตกันชนทั้งหลายนะครับไม่ต้องห่วงท่อนะฮะอ่ะมุดไปดูพร้อมกันนะครับท่อน่าจะเป็นที่ปลายท่อเฉย นี่ นะครับนี่ ใส่ปลายท่อมานะครับก็เสียงก็นุ่มครับไพเราะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วฟังเครื่องอีกทีหนึ่งฟังเสียงปลายท่อด้วยนะครับเปิดด้านหลังออกมาฮะดูความเดิมหน่อยประตูซ้ายประตูหลังเดิมเรียบร้อยแล้วทีนี้เปิดฝาท้ายขึ้นมาดูความเดิมนะฝาท้ายครับนี่ น็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับ น็อตเดิมๆครับไม่มีรอยขยับซีลฮะเอาเล็บจิกเข้าไปเป็นไงฮะเป็นรอยเล็บนุ่มๆแบบนี้เลยฝาเดิมๆครับคุณผู้ชม รูกลมๆคมๆปกติเลย นะครับสองฝั่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันน็อตไม่มีรอยขยับ นะรถสวยนะที่มันไม่สวยอย่างเดียวคือไอ้ตรงสเกิร์ตนี่แหละที่แบบว่ามันแตกมาอะไรมานะครับที่เหลือโครงสร้างรถคือสวยมากในราคาเนี้ยคุณผู้ชมได้ล้อแม็กด้วยได้อะไรด้วย 329,000 แล้วฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,600 บาทนะครับด้านหลังฮะก็เดิมๆครับคานด้านหลังเมื่อกี้นี้ที่ผมให้ดู ดูแผงท้ายนิดนึงนะคุณผู้ชมขออนุญาตเปิดก่อนเปิดยากซะด้วย นะฮะตัวชุดนะฮะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับแล้วก็แผงตั้งท้ายด้านขวานะครับเดิมๆครับรถ สีมะพร้าวสีขาวเปิดไข่ครับแผ่นแดมครับลากยาวไปถึงตัวใน ชัดเจนแบบนี้นะครับแผงตั้งท้ายฮะ ฝั่งนี้ครับตรงกลางเดิมๆสวยงาม 329,000 คุณผู้ชมย้ำกันไปอีกรอบหนึ่งนะครับใครสนใจทำยังไงครับ โทรมาฮะเบอร์โทรมุมขวาล่างหน้าคลิปครับ 085-536-6287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับ เดิมๆซีทางมะพร้าวเม็ดอาร์คไล่เรียงสวยๆ แบบนี้เลย นะครับ จัดได้จัดนะ ในราคาเนี้ยได้ครบๆแบบเนี้ยออปชั่นฟังก์ชัน ความเป็นตัวรองท็อปครบอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ได้ความหล่อเพิ่มเติมไปในที่แบบว่าเราไม่ต้องไปเสียราคาอะไรเพิ่มเติมกับค่าชุดแต่ง นะล้อแม็กเอ้ยสปอยเลอร์เอ้ยสเกิร์ตเอ้ยผมว่า 20,000 ต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เราไม่ต้องไปเสีย จัดได้จัดนะครับเอาไปผ่อนอยู่ 5,600 เท่านั้นเองเลขไมล์ไม่เยอะลืมแจ้งเลขไมล์เลยไมล์อยู่ที่140,000นะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่140,000เท่านั้นกับรถปี 18 นะไมล์140,000นะไม่ถือว่าเป็นการใช้งานที่เยอะนะครับมันอาจจะไม่หลักหมื่นแต่มันใช้ได้ยาว Vios เนี่ยคือความอึดถึกทนมันมีอยู่แล้วนะครับนี่ รอยคีบระบบโรงงานชัดเจน สวยไหมคุณผู้ชม นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆฟรีดาวน์ผ่อน 5,600นะฮะลูกค้าที่แบบมีเครดิตนะครับประวัติเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 2.99 มีให้ ดูรถกันให้ชัดๆแบบเนี้ย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆโอเคไหมคุณผู้ชมเคลียร์นะครับประตูไล่มาให้หมดแล้วทีนี้มาดูประตูขวาแล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะดูหน้าห้องเครื่องแล้วก็ฟังเสียงท่อด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะสตาร์ทผมขอไล่รายละเอียดให้ครบก่อนนะประตูฮะเป็นอาร์คเดิมๆ คมๆกลมๆแบบนี้ เคลียร์กันไปที่ขอบมุมประตูฮะดูเสา B ครับ 329,000 นะคุณผู้ชมคันนี้ 1.5 รุ่น G ปี 18 ไมล์140,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,600 ชุดแต่งรอบคันเอาไปแบบนี้เลย นะครับแต่ก่อนออกจากร้านเนี่ยผมสปาให้ก่อนนะผมไม่ได้ขายตามสภาพแบบนี้นะครับผมดูแลรถให้ก่อน นะครับล้างขัดสีฉวีวรรณเก็บให้หมดรายละเอียดล้างดูดฝุ่นฆ่าเชื้อโอโซน นะครับครบถ้วนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองแอร์กรองอากาศน้ำมันเบรก coolant จัดการให้ครบครันนะครับก่อนออกจากร้านอ่ะกุญแจฮะ immobilizer ดอกไขแบบนี้ บิดขึ้นมาครับดูเลขไมล์ก่อน 142,000 โลกับรถปี 18 กับราคานี้ และได้ของแบบนี้ไปใช้ คุ้มนะครับไมล์ไม่เยอะสตาร์ทเลย ติดละทีเดียวเสียงนุ่มๆเสียงนุ่มๆเลยนะครับ จอตรงกลาง touch screen เดี๋ยวรอมันติดแป๊บหนึ่งนะครับแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ก็ปรับอุณหภูมิปรับลมแรงได้ปกติเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed หัวเกียร์หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับฐานเกียร์ตัวลักษณะเกียร์เป็นแบบขั้นบันได นะครับสวยๆจอ touch screen มีให้พร้อมกับประตูกล้องถอยใส่แผ่น DVD ได้นะนี่กล้องถอย ชัดเจนมีเส้นกะระยะให้นะครับแอร์เย็นนะครับก็มาถึงด้านหน้ามีให้ครบหมดทุกอย่าง เบี้ยวเลยโอเคนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับตัวภายในตัวรถนะครับ traction control การเลื่อนการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของตัว หน้าห้องเครื่องอ่ะผมให้ฟังเสียงท่อก่อนนิดนึงคุณผู้ชมลองฟังเสียงท่อดูเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ ดูนะ โอเคไหมคุณผู้ชมพอได้ยินนะเสียงเพราะนะสำหรับเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อนะครับถือว่าเสียงเพราะเลยนะ 329,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อน 5,600 เอา Vios 1.5 รุ่น G ตัวรองท็อปหล่อๆแบบเนี้ยไปใช้คุณผู้ชมดูด้านหน้าเดี๋ยวพอสเกิร์ตมันเสร็จเรียบร้อยเนาะโอ้โหแบบโคตรหล่อนะบอกได้คำเดียวว่าโคตรหล่อจัดได้จัดนะครับดำๆดุๆขับไม่ต้องอายใครแล้วของไม่ต้องไปเติมอะไรมากมายแล้วนะฮะได้มาแบบนี้ก็คือหล่อแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อหน้าห้องเครื่องครับเชิญรับชม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับเครื่องยนต์ครับตามที่ผมแจ้งไปตามที่ผมประชาสัมพันธ์ไปนะครับเพชรยนต์นะครับเราคัดรถเนี่ยต้องไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับต้องไม่จูนต้องไม่ map มาเครื่องยนต์ต้องไม่ทำมานะครับคันนี้แต่งรอบคันแบบโหซิ่งมากเลยแต่เครื่องเดิมนะครับทำแค่ปลายท่ออย่างเดียวเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi ฮะ4สูบไทโอเรียน OHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตรนะครับห้องเครื่องฮะในขณะที่ผมยังไม่ได้สปานะครับแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเดิมๆเลยตามคอท่อมี mark สีโรงงานต่างๆชัดเจน นะเบ้าโช้คครับนี่ตัวนี้เบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเดิมๆฮะตะเข็บเม็ดอาร์คไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับสติกเกอร์มอกนะครับน็อตคานนะคานขวา 1R น็อตแก้มไม่มีรอยขยับนะครับมีแต่ฝุ่นเล็กน้อยที่ผมยังไม่ทำความสะอาด นะฝากระโปรงตัวในนะครับฝากระโปรงตัวนอกมีรอยขยับนะครับเผื่อใครไม่เห็นนะมีรอยขยับนะรถปี18อ่ะคุณผู้ชมไมล์ 140,000นะครับก็มีรอยในเรื่องของการที่แบบว่าเราต้องเคลมสีพวกรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องถอดฝากระโปรงไปเก็บงานเป็นเรื่องปกตินะครับตรงนี้อยากให้ถ้าใครสงสัยโทรหาผมได้เลยโดยตรง 085-536-6287 นะครับน็อตคานน็อตแก้มเดิมๆไฟหน้าไทยโคอิโตะนะครับเนี่ยน็อตแก้มที่ผมบอกเคาะดูก็รู้แล้วแก้มบางเฉียบเลย นะครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะเบ้าโช้คครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆฮะไล่ขึ้นมาครับ เม็ดอาร์คครับสติกเกอร์เหรียญบาทตัวนี้นะสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศ ชัดเจนนะฮะแล้วก็ตัวซีลเล็บจิกเข้าไป นะฮะนี่นุ่มๆเป็นรอยมองเห็นไหมคุณผู้ชม เห็นไหมเป็นรอยเล็บผม นะครับประมาณนี้นะฮะเคลียร์กันไปกับ Vios 1.5 รุ่น G ตัวรองท็อปออปชั่นครบแถมได้ชุดแต่งมารอบคันในราคา 329,000 คุณผู้ชมคันนี้ 329,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,600 นะครับออกรถได้ทุกจังหวัด ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษครับ 2.79 2.99 มีให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนฝากเจ้า Vios คันนี้ด้วยหล่อจริงอะไรจริงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ